E F
G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z อุ้ยแคมเก่งอะแคมท่องด้วย โอ้โห Know my A B C Next time on you sing with me อ้าวไหนท่องหน่อย ท่องให้ฟังหน่อย ไหน A พูดด้วยลูก B C D E E อยู่ไหนนะ E F G H เสียงอินเตอร์ไปไหน
จะหาย
มาเร็วเสียงมาเร็ว I I เยี่ยม J K L ดูด้วยดูด้วยดูด้วย L ก็ L M N N O P แคมเร็ว เร็วแคมเร็ว Q Q Q อ่ะ R ใครไม่มีเสียงใน S T U เอา U เร็ว U
U
V V อยู่ไหนอ้าว U ยังไม่ไปเลย V
V
W
U
X Y Z เย้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ้าวเร็วเร็วเร็วมาท่อง A B C กัน A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S เขาให้อ่านลูก U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time when you sing with me. Wow.
จะมือกัน